นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นผลไม้ป่านะครับ นี่นะครับเม็ดใหญ่ๆสวยมากครับ นี่นะครับ ของหากินของเด็กดอยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมวีเช่นเคยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ญี่ปุ่นนะครับ ถือว่าบรรยากาศ ลมเย็นสบายครับ ส่วนด้านหลังผมก็จะเป็นป่าธรรมชาติญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Vee Yang เด็กดอยนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเก็บผลไม้ป่ากันนะครับ แล้วท่านผู้ชมอยากทราบไหมครับว่าผลไม้ป่านี่เป็น ผลไม้ป่าอะไรครับ ถ้าอยากทราบแล้วอย่าลืมติดตามชมผมไปด้วยกันนะครับ แล้วเราจะไปเก็บผลไม้ป่าด้วยกันครับ ครับ ไปกันครับเชิญทางนี้เลยครับ ไปกันครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นผลไม้ที่ผมตามหานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ชมไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นผลไม้ป่านะครับ อันนี้จะเป็นงอหรือเปล่าครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่งอนะครับ แต่นี่ก็จะเป็นลูกเกาลัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเกาลัดป่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาเก็บลูกเกาลัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเกาลัดนะครับ ถือว่าลูกดกมากเลยนะครับ ครับ ไปเก็บลูกเกาลัดด้วยกันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังมาเก็บลูกเกาลัดนะครับ อันนี้จะเป็นเกาลัดป่านะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเก็บเกาลัดนะครับ นี่ก็จะเป็นเกาลัดป่าโดยธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาลัดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้แก่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ตกลงมาแก่หมดนะครับ นี่จะเป็นเกาลัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหากินของเด็กดอยครับ เราอยากกินเกาลัดเราก็จะมาหานะครับ เราก็จะมาหาตามธรรมชาติ ตามป่านะครับ นี่นะครับ วิธีการหากินของเด็กดอยครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นผลไม้ป่านะครับ จะเป็นเกาลัดนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ยังไม่แก่นะครับ แต่ฝั่งนี้แก่หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นการหากินของสไตล์เด็กดอยครับ นี่นะครับ เกาลัดครับ เม็ดใหญ่ๆครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นการเก็บลูกเกาลัดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาเก็บเกาลัดนะครับ นี่นะครับ เม็ดใหญ่ๆครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาลัด ป่านะครับ จะเป็นเกาลัดโดยธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ยังไม่แก่นะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นเกาลัด ป่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้เด็กดอยก็มาหาเกาลัดนะครับ มาหาเกาลัดป่านะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติที่ญี่ปุ่นนะครับ การหากินสไตล์เด็กดอยครับ ธรรมชาติก็ให้ทุกอย่างนะครับ แม้แต่ของกินธรรมชาติก็ยังให้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินกลับแล้วนะครับ